กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จอยู่นะครับ หรือเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ถ้าได้ดูช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ในคลิปนี้ผมก็นำพระสมเด็จนะครับ อีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ พระองค์นี้ก็เป็นแม่พิมพ์ของวัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์เจดีย์ชลูดนะครับ พระแม่พิมพ์นี้ ค่อนข้างที่จะหาได้ยากนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ อาจจะเป็นพระที่สร้างน้อยนะครับ เพราะว่าแม่พิมพ์ไม่ค่อยสวยงาม นะครับ เป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ ที่เป็นพุทธศิลป์เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ พิมพ์เจดีย์ก็คือ ลักษณะของฐานเนี่ยนะครับ เนี่ยจะเป็นคล้ายๆรูปทรงเจดีย์นะครับ นะครับ ฐานสามชั้นเหมือนกัน แต่ ลักษณะความกว้างของฐานเนี่ยนะครับ จะ แคบกว่าพิมพ์ใหญ่พิมพ์อื่นนะครับ หรือพิมพ์เจดีย์พิมพ์อื่นนะครับ แต่รูปทรงใกล้เคียงกันก็คือลักษณะฐานเรียงเหมือนรูปเจดีย์ นะครับ นี่ที่เรียกพุทธศิลป์เป็นพิมพ์เจดีย์ นะครับ ไม่มีเส้นชายจีวร หน้าอกเนี่ยลำตัวนะครับ แกะได้คอดเหมือนกับ อกวี แต่ไม่วีเต็มที่นะครับ แขนทั้งสองด้านเนี่ย แอนโค้งนะครับ หักศอกปลายข้อข้อศอกเนี่ยจะเรียวเล็กนะครับ ท่อนแขนจะล่ำใหญ่ นะครับ ในพิมพ์เจดีย์โยพิมพ์นี้ พระพักตร์ค่อนข้างที่จะกลมนะครับ พระเกศเอียง นะครับ ก็คือโยนั่นเอง เส้นสมอวบล่ำใหญ่นะครับ นี่ก็คือพระแท้สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์โยหรือพิมพ์ชลูดนะครับ พระองค์นี้ก็เป็นของเพื่อนๆทางบ้าน นะครับ ที่ส่งมาทางช่องเราพิจารณา นะครับ ผมก็ถือโอกาสมาให้เพื่อนๆได้รับชมศึกษาเรียนรู้นะครับ ธรรมชาติพระแท้อีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงที่เป็นเนื้อผงปูนประข่อยนะครับ ที่เป็นแคลเซียมนะครับ แล้วก็เป็นพระที่สมเด็จพระจารย์โตท่านสร้างเอาไว้ยุคต้นๆ นะครับ พระองค์นี้เนื้อจัดสวยงามนะครับ ดูง่าย นะครับ เนื้อพระนี่จัดมาก เพราะว่าถึงทั้งน้ำว่านถึงทั้งน้ำมันนะครับ แล้วก็ดูง่ายด้วย เพราะว่ามีลักษณะรูปแบบของปูนสุก ปูนดิบที่ชัดเจน นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเพื่อนๆเห็นพุทธศิลป์แบบนี้นะครับ ก็บ่งบอกได้ว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์ นะครับ พิมพ์เจดีย์โย หรือพิมพ์ชลูดนั่นเอง นะครับ พระแม่พิมพ์นี้ มี สีสันวรรณะที่แตกต่างกันไปบ้างนะครับ บางองค์ก็ออกไปทาง สีเหลืองอมน้ำตาลมองว่าไปทางสีเหลืองนะครับหรือสีขาวขุ่นๆก็มีนะครับที่ผมเคยเห็นนะครับแต่ล้วนแต่เป็นพระแท้นะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าพุทธศิลป์พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์ชลูดนะครับหรือพิมพ์เจดีย์โยเนี่ย นะครับจุดพิจารณานะครับจุดพิจารณาเราก็ดูที่อะไรครับเราเห็นเด่นชัดอยู่แล้วปูนสุก เห็นไหมครับ ปูนสุกงอกมาจากไหนงอกมาจากรอยปริรอยพรุนนะครับของเนื้อปูน ช่องว่างต่างๆที่ขับออกมานะครับ ขับเอาอะไรมาครับขับเอารองปูนเหล่านี้ออกมาพร้อมน้ำพร้อมน้ำมันนะครับแล้วก็เนื้อพระก็หดแห้งเหี่ยวลงย่นลงไป เพราะว่าคายน้ำคายความชื้นออกมานะครับขับเอารองปูนออกมาด้วย นี่คือลักษณะของปูนสุกนะครับในพระเนื้อผงปูนที่มีอายุการสร้าง มาเป็นร้อยกว่าปีเนี่ยส่วนมากแล้วก็จะมีรองปูนสุกที่งอกนะครับอาจจะมากบ้างน้อยบ้าง ก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเราเห็นปูนสุกนะครับพิจารณาปูนสุก เห็นไหมครับแล้วเราดูลักษณะการหดตัว ของเนื้อปูนนะครับของเนื้อพระเนี่ยเห็นไหมครับมีลักษณะความหดเหี่ยวหดแห้งนะครับแล้วก็มีความฉ่ำนวล มีความนวลมีความหนึบนุ่มเป็นธรรมชาตินะครับ เพราะว่า พระนี่ผ่านกาลเวลามานับเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบความหดเหี่ยวต่างๆ นะครับเกิดขึ้นชัดเจน ในพระแท้นะครับ เราก็ดูลักษณะทางกายภาพของเนื้อปูนนะครับได้ง่าย เมื่อไล่ลงมาอีกนะครับเราก็จะเห็นลักษณะการงอกของปูนดิบเห็นไหมครับ ในซอกแขนเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยลำตัวเนี่ย ไม่มีตรงไหนจะมาเรียบตึงหรอกนะครับในพระแท้นะครับ ในพระที่เรียบตึงของเก๊ล้วนๆนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูอย่างนี้ก็พอเห็นลักษณะการงอกเห็นไหมครับเนี่ยเป็นตุ่มเป็นเม็ดเป็นผดเห็นไหมครับ พระเนี่ยสมเด็จวัดระฆังมีมากมายหลายแม่พิมพ์ แต่ลักษณะกายภาพของเนื้อปูนรูปแบบการเปลี่ยนแปลงนะครับปูนดิบมีเหมือนกันหมด เห็นไหมครับ แล้วแต่จะเกิดมากเกิดน้อยนะครับปูนสุกก็มีเหมือนกันเห็นไหมครับผุกร่อนมาจากเนื้อชั้นใน นะครับ ลักษณะของคราบหรือเนื้อปูนเหล่านี้ที่เป็นกายภาพของปูนสุกลักษณะปูนสุกนะครับ ต้องเกิดขึ้นนะครับมีรูปแบบ ก็คือระเหยออกมาจากข้างในมาอยู่ข้างบนข้างนอกนะครับ แต่ถ้าพระของเก๊เนี่ยอะไรครับก็ปกคราบไปเลยนะครับจะไม่เห็นรายละเอียด ลักษณะความผุยุ่ยของเนื้อชั้นปูนสุกนะครับ ในของเก๊เนี่ยนะครับคราบแป้งรองพิมพ์ก็แค่คราบแป้งรองพิมพ์นะครับ จะมามีลักษณะ การผุกร่อนผุพรุนเหี่ยวย่นนะครับผุยุ่ย เหมือนกับพระที่สร้างมาเป็นเวลายาวนานมันก็มีย่อมมีข้อแตกต่างนะครับ นะครับ ลักษณะรูปแบบเหล่านี้ย่อมมีข้อแตกต่างระหว่างของแท้ของเก๊นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูให้ดีนะครับ ลักษณะรูปแบบการงอก เห็นไหมครับ เนี่ยที่เห็นได้ชัด งอกขึ้นมาจาก ชั้นพื้นผิวของเนื้อพระนะครับ เนี่ยที่เห็นเด่นชัดเพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่คือลักษณะการงอก เห็นไหมครับ ความหดเหี่ยว ลักษณะการหดตัว นะครับของเนื้อพระ ที่เป็นธรรมชาติที่มีความสวยงามนะครับ ทำให้เราเนี่ยพิจารณาธรรมชาติพระองค์นั้นๆได้ง่ายนะครับ ถึงธรรมชาติความเก่าของเนื้อปูน สวยงามเห็นไหมครับ แล้วเนื้อปูนสุกเนี่ย จะมีความโปร่งแสงเห็นไหมครับ หนึกนุ่มนะครับขาวขุ่นก็จริงนะครับเห็นไหมครับ สวยงาม เนี่ยเมื่อปกคลุมเยอะๆเหมือนเหล็กขึ้นสนิมเลยนะครับก็เกิดการผุกร่อนผุยุ่ยของชั้นเนื้อปูนนะครับ เพราะว่าสร้างมาเป็นเวลายาวนานแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆดูลักษณะชั้นที่ผุกร่อน นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นเม็ดปูนดิบ นะครับนี่ปูนสุก มาดูลักษณะการหดตัวเห็นไหมครับของเนื้อปูนของเส้นซุ้มเนี่ย สวยงามนะครับมีรูปแบบความหดเหี่ยวที่ชัดเจน บ่งบอกได้ถึงความเก่า ขององค์พระนะครับ ว่าเป็นพระที่ผ่านกาลเวลามานับเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับ นี่ก็คือ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ชลูดนะครับที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้าง ไว้อีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ ของวัดระฆังเนี่ย แล้วฐานนะครับก็จะแอ่น นะครับฐานสิงห์ก็เหมือนกันจะแอ่นโค้งนะครับ ดูให้ดีคล้ายๆโยอ่ะ นะครับที่ก็ตั้งชื่อว่าพิมพ์เจดีย์โยเจดีย์ชลูดเนี่ยนะครับ แล้วฝั่งนี้เพื่อนดูน้ำว่านสีจัดมากนะครับ ฝั่งนี้ก็อมเหลืองเห็นไหมครับอมน้ำตาล เนี่ยมันก็จะมีความหลากหลายทางกายภาพเห็นไหมครับชั้นปูนดิบที่งอกทะลุชั้นน้ำว่านขึ้นมาเกาะกลุ่มกันเห็นไหมครับ เนี่ย พระแท้ที่ดูง่ายนะครับ ถ้าเรา ศึกษารายละเอียดเหล่านี้นะครับเราทำความเข้าใจกับ ลักษณะของเนื้อปูนนะครับที่เป็นหลักวิทยาศาสตร์เนี่ย นะครับ เพื่อนๆก็จะเข้าใจถึงรูปแบบความเก่านะครับว่าในเนื้อผงปูนที่เป็นแคลเซียม นะครับในพระที่ผ่านการสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีนะครับ เมื่อเรารู้แน่นอนว่าพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ถ้านับอายุหลังจากสมเด็จพระจารย์โตท่านมรณภาพนะครับย้อนกลับไป ก็เป็นพระที่ผ่านการสร้างเกินร้อยกว่าปีเกินร้อยห้าสิบปีนะครับ พระที่มีอายุการสร้างเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปีจะก่อเกิดรูปแบบการงอกที่ชัดเจนนะครับ รูปแบบความเหี่ยวย่นนะครับหดตัวหดแห้งนะครับ มีรูปแบบปูนสุกเกิดขึ้นชัดเจนนะครับในพระแท้ที่ดูง่ายจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆที่มีพระพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับเป็นพิมพ์เจดีย์พิมพ์นี้ลองหยิบมาเปรียบเทียบนะครับลองหยิบมาส่องดูนะครับแล้วก็ศึกษาตามไปด้วยก็ได้นะครับ ศึกษาตามไปด้วยก็ได้ นะครับ สีสันวันหน้าเนี่ยอย่าไปเอามาเป็นส่วนสำคัญมากนะครับเพราะว่าอ่อนเข้ม สีอ่อนสีเข้มอาจจะแตกต่างกันได้นะครับในพระแม่พิมพ์เดียวกันเนี่ย นะครับเพราะว่าบางองค์ถึงน้ำมันถึงน้ำว่านบางองค์ก็อ่อนน้ำมันนะครับอ่อนน้ำว่าน นะครับจะเห็นสีน้ำว่านเยอะได้ไง นะครับก็จะออกไปทาง สีขาวนะครับนวลนวล หรือขาวอมเหลืองนวลๆนะครับ เพราะว่ารูปแบบของน้ำว่านเนี่ยในแต่ละองค์มันจะมีสัดส่วนที่ไม่เท่ากัน เพราะว่าเขาไม่ได้ชั่งตวงวัดนะครับ อ่าไม่ได้ชั่งตวงวัดกะเกณฑ์นะครับเป็นเพียงแค่การกะเกณฑ์นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะทางกายภาพของสีสันวรรณะจะออกมาเป๊ะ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 เหมือนกันทุกองค์เป็นไปไม่ได้นะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับเพื่อนๆนี่คือเรื่องจริง ถ้าเราไปกะเกณฑ์แบบนั้นเราก็มีโอกาสที่จะเสียพระแท้ไปไง นะครับ เพื่อนๆก็ จำลักษณะกายภาพไว้ดีนะครับรูปแบบความเก่าแบบนี้นะครับ บ่งบอกได้ถึงความแท้ นะครับในพระที่มีอายุการสร้างเกินร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็นำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์โยนะครับมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษานะครับเพื่อ เป็นหลักเป็นแนวทางนะครับ เมื่อเพื่อนๆพบเจอเพื่อนๆมีโอกาสได้เช่ามีโอกาสได้ส่องนะครับได้มีจุดมีหลักนะครับในการพิจารณานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ